วิธีทำให้เขาขอสถานะจากเราเอง สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำการที่ทำให้ใครนะครับขอสถานะจากเราเองได้นะครับ คุณจะต้องนะครับมีเทคนิคนะครับในการที่จะสามารถโน้มใจเขาได้ครับ ถ้าวันนี้นะครับเขาไม่ขอสถานะจากคุณนะครับ แสดงว่าคุณนะครับไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจใจใครเขาได้นะครับเขาเห็นว่าคุณไม่มีค่านะครับ ดังนั้นนะครับให้ใช้เทคนิคนี้นะครับในการที่โน้มน้าวใจนะครับแล้วก็จะทำให้เขานะครับรีบจะขอสถานะจากคุณนะครับโดยที่คุณไม่ต้องขอสถานะเขาเองนะครับข้อแรกนะครับคือห้ามขอสถานะจากเขาก่อนเด็ดขาดครับเพราะว่าวันนี้นะครับการที่ถ้าคุณไปขอสถานะเขานะครับคุณเขาไม่ให้สถานะคุณใช่ป่ะแต่คุณขอสถานะเขาครับอะไรเกิดขึ้นครับคำว่าขอนะครับแค่คำว่าขอเนี่ยคุณก็เป็นรองแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดคนที่เหนือกว่าจะไม่มีทางขอคนที่ต่ำกว่าครับวันนี้การที่ใช้คุณว่าขอนะครับแสดงว่าคุณเป็นรองเขาครับแล้วใครอยากได้คนที่ต่ำกว่ามาเป็นแฟนครับดังนั้นนะครับข้อแรกห้ามขอครับข้อที่สองนะครับคนเรานะครับจะตกหลุมรักใครนะครับด้วยความหลงไหลนะครับด้วยความหลงไหลนะครับในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับวันนี้นะครับคุณนะครับรูปคุณเป็นยังไงนะครับเซ็กซี่ไหมนะครับให้คุณปรับรูปคุณนะครับปรับ ให้คุณสวยขึ้นนะครับหล่อขึ้นนะครับ สุขภาพดีขึ้นนะนะครับหุ่นดีขึ้นนะครับเซ็กซี่ขึ้นเป็นสิบ สิบเท่านะครับในเรื่องของกลิ่นนะครับคุณก็ต้องตัวหอมนะครับในเรื่องของเสียงนะครับคุณก็ต้องมีคำพูดแต่คำพูดดีๆนะคำพูด คำพูดหวานๆนะครับคำพูดที่นะครับเขานะครับ ฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนสำคัญฟังแล้วเขารู้สึกว่านะครับเขาติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกคุณนะครับการกระทำนะครับที่ทำให้เขาติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกคำพูดที่ทำให้เขาติดหนี้ทางจิตใต้สำนึกคุณนะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาจะคิดฆ่าตัวตายอันนี้นะครับไปทบทวนได้ในคลาส Dark Game จิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับข้อที่สามครับ เขาจะตัดสินคุณนะครับจากความรู้สึกครับวันนี้นะครับคนจะเลือกคุณนะครับเพราะ จากความรู้สึกของเขาครับความรักเป็นเรื่องความรู้สึกความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ความรักไม่ใช่เป็นเรื่องของเหตุผลนะครับวันนี้นะครับคุณทำให้เขารู้สึกยังไงอยู่นะครับถ้าคุณทำให้เขารู้สึกดีนะครับเขาก็อยากอยู่ใกล้คุณเขาก็อยากจะขอสถานะคุณถ้าคุณทำให้เขารู้สึกมีความสุขนะครับ ทำให้เขาโหยหาคุณนะครับแบบว่าขาดคุณไปไม่ได้นะครับในหัวของเขานะครับมีแต่เรื่องของคุณนะครับคุณเข้าไปนั่งในจิตใต้สำนึกคุณเข้าไปนั่งในสมองเขาแบบนี้นะครับเขาจะไม่มีทางนะครับที่จะไม่ขอสถานะคุณครับแต่วันนี้คุณกำลังทำให้เขารู้สึกยังไงอยู่ครับหลายๆคนอยากให้เขาขอสถานะคุณไปกดดันคุณไปประชดคุณไปบนกลด่านะครับคุณไปทำให้เขานะครับรู้สึกแย่ๆแบบนี้ทำไมเขาถึงอยากจะขอสถานะจากคุณครับทำไมเขาถึงอยากจะได้ความรู้สึกแย่ๆในชีวิตเขาครับนะครับไปคิดใหม่นะครับดังนั้นนะครับสามวิธีครับลองไปลองใช้ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ